กำนันจะมาด่าฉันแบบนี้ไม่ได้ไงจะทำยังไงล่ะลูกฉันเป็นมีผัวไปแล้วไปหาคนอื่นสิ
คำพูดมันเป็นคำพูดมึงเห็นไหมว่าลูกกูโมโหขนาดไหน
เห็นอยู่ตบเป็นลูกเลย
กูเพิ่งเคยโดนเลยแต่ครั้งแรก
เออ
ตกใจเหมือนกัน
เอาดูสักบัง
ถ้าวันนี้ กูไม่ได้ลำแพ้ลูกมึงมาเป็นลูกสะใภ้กู กูจะเอามึงเนี่ย
กำนัน ไข่มุกชื่อก็
มึกพ่อมึงอะไข่หมึกหมายลิเกเลยชื่อไข่หมึก
ไข่มึกไข่มึก
ฮะ
ไข่มึก
มึงอย่าเรียกเนี่ย
กูลนกูลน ไข่มุกชื่อกองนักร้อง ปากกา ใจเย็นๆก่อน ถ้าไข่มุกชื่อกองนักร้องปากกา วันนี้มึงต้องมาเสียมาด จะปราบเสือร้ายให้ว่าคนโคราช จะเชือดให้อีกขาดทั้งเส้น จะตัด จะตัด
อะไร
จะตัดนอนน้อยไข่มุกตัวนี้อะจะตัดนอนน้อยและไข่มุกตัวนี้อยู่ไปมึงกะปีไม่เป็น
อีที่หาย
เมย์ก็ไม่ได้ใช้ไม่ต้องใช้หรอกมึงอะ
นักขวัญใจถากขาง น้ำมันกำลังดูถูก
ทำไม
แม้มาด่า ไข่มุกบารมี
มึงไปเป็นญาติส่วนไหนเขา
ญาติห่างๆ
ห่างกันไม่รู้จัก
มาว่าหนอนน้อยซ่อนอยู่ในตรงนี้ วาจามึงนี่ดาดเน้น
ทำไม
โมโหจัง นางขวัญใจ บอกของเอาไม่ได้ใช้กันเลยฉัน
แน่นอน
ถ้าเจอกูกระแทกเดี๋ยวมึงจะแหกไม่ทัน
แน่ เฮ้ย
เจอกูกระแทกเดี๋ยวมึงจะแหกไม่ทันอารัพลอพดินพานละดีเพน
อะไรเนี่ย
พูดแบบไม่อาย กูใหญ่กว่าโนออน ไอ้ตั้นมันอ่อนโอนเอง
อะไร กำนัน
ไปไหม
จะทำอะไรเหรอฮะช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
เออ
ช่วยด้วย
เออ
แม่แม่เร็วลำเพน แม่ช่วยด้วยแม่ช่วยแม่ด้วย